สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำหนึ่งนะคะอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะวันนี้นะคะน้ำหนึ่งจะพาทุกทุกท่านมาพบกับรถครอบครัวนะคะ คันนี้น้ำหนึ่งพามาดู Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี นะคะ ขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ปี สองพันสิบเก้าอ่ะนะคะ สีขาวมุกคันนี้นะคะ นี่เลยบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะอ่ะแล้วก็ผ่อนสบายๆกระเป๋าด้วยนะคะ กับคนที่สนใจในรุ่น Fortuner นะคะ มาเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปดูนะคะ รอบๆคันกันเลยนะคะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนนะคะ คันนี้นะคะเป็นอ่ะได้กระจังหน้าเดิม คันนี้ไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยนะคะ บอกเลยว่าไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยนะคะทำความสะอาด แค่นั้นเองนะคะ ได้กระจังหน้านะคะเดิมๆนะคะ จากโรงงานโลโก้ชัดเจนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโครเมียมนะคะ ในส่วนของกรอบไฟหน้านี่สวยๆใสๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ bi-beam แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับไฟ ไฟ daytime running light นะคะ นี่นะคะ เป็นกรอบไฟนะคะ สวยใส อันนี้เราปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะ กรอบไฟตัดหมอกเป็นโครเมียม สภาพสวยเราการันตีรถทุกคันนะคะ รถทุกคันนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายค่ะนะคะ โอนปกตินะคะ ใครที่กำลังสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้นะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างค่ะ นี่เลยให้ดูด้านข้างเหลี่ยมคมนะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะคะ ได้ด้านข้างสวยๆไปแบบนี้นะคะ ในส่วนของแม็กแล้วก็ยางนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ แม็กขอบ สิบแปด ได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ แม็กสี two-tone นะคะ โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจน แม็กหกรูนะคะ คันนี้นะคะรุ่นนี้เนาะได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยนะคะ ทั้งคู่หน้าแล้วก็ด้านหลัง ในส่วนของซุ้มล้อนะคะ ไม่มีเอ่อนะคะ ซุ้มล้อเดิมนะคะ ปีกนกนี้ไม่บุบนะคะ เดิมๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ อันนี้เราลงน้ำยากันสนิมให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างอ่ะนะคะ แล้วก็ติดคิ้วกันศาสตร์เรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้สภาพสวยนะคะ ฟิล์มนะคะ ติดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บนหลังคามีเหล็ก มีแหลก แหลกบนหลังคา อันนี้เราแค่ทำความสะอาดนะคะ ทำความสะอาดไม่ได้เก็บไม่ได้อะไรเลยบนหลังคาเดิมๆมาแบบนั้นเลยนะคะ ก็แล้วก็เนี่ยค่ะ มีบันไดด้านข้างอ่านะคะ สภาพสวยมากค่ะนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมตรงนี้ก็เป็นโครเมียม กระจกเดิมรอบคันเลยนะคะ ยังเป็นตาโตโยต้าอยู่เลยนะคะ เป็นตาโตโยต้าอยู่เลยนะคะ ด้านหลังเหมือนกัน นี่มาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางนะคะ นี่ค่ะ เจ้าของเดิมนี้ขับขับเก่งมากนะคะ ดูสินะคะ ขับสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้คือเขาดูแลอย่างดีนะคะ ได้เป็นยาง Bridgestone ด้วยนะคะ แม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ ด้านหลังก็เป็นดิสเบรกด้วยนะคะ ยางนี้ใช้ได้ยาวๆเลยนะคะอ่ะนะคะ อันนี้ยางยังใช้ได้อยู่นะคะ ในส่วนของซุ้มล้อ เนี่ยคะปีกนกเดิมๆนะคะ ด้านในนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนปล่อยอีกเอ่อก่อนปล่อยเนี่ยเดี๋ยวเรามีการปรับสภาพอีกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ในส่วนของไฟค่ะได้ไฟท้ายเดิมนะคะ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานเลยนะคะ มีกล้องถอยด้วยนะคะ ตรงที่เปิดตรงนี้ก็เป็นโครเมียมเขียนว่า Fortuner โลโก้สามห่วงอยู่ตรงกลาง ชัดเจนเลยค่ะนะคะ ด้านหลังนะคะก็มาพร้อมกับเนี่ยเลยนะคะ ที่ปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็ ที่ไล่ฝ้าระบบไล่ฝ้านะคะสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามนะคะนี่ได้ด้านหลังเดิมๆเลยมาดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างนะคะะมาดูด้านหลังเลยนะคะ เป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะคะคันนี้ได้เป็นแบบไฟฟ้า อ่ะมาดูด้านหลังค่ะนะคะ ด้านหลังนี้ด้านหลังนี้กว้างมากๆเลยนะคะ กว้างมากๆเลยนี่คือแถวที่สามเราพับเบาะไว้เนาะพับเบาะไว้นะคะ ก็อันนี้อุปกรณ์ตรงนี้นะคะ ก็ใส่ของคือ Fortuner เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งค่ะ เวลาเราวางของหนักๆอ่ะเบาะไม่ยุบลงเนาะแต่ว่าก็ข้อเสียก็คือด้านข้างเนี่ยพื้นที่ด้านข้างก็จะแคบ แต่พื้นที่ด้านหลังตรงนี้ก็ไว้ของได้เยอะนะคะ ในส่วนของน็อตค่ะนะคะ ด้านหลังฝากระโปรงนะคะน็อตเดิมไม่มีรอยครูด ไม่มีรอยไขนะคะ รอยสปอร์ตเมคอาร์ตนะคะ รอยเมคอาร์ตเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ บอกเลยว่าไฟท้ายเดิมแน่นอนนะคะ เป็นเนี่ยเลยนะคะสแตนเล่นะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ต้องเป็นตายี่ห้อนี้จะมีสองยี่ห้อเนาะจะเป็นไทโคอิโตะกับสแตนเล่นะคะ ด้านหลังต่อให้ตรงเนี้ย โดนชนโดนบุบมาเปลี่ยนจากโรงงานมาก็จริงแต่จะไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะคะอ่านี่คือด้านหลังนะคะอ่ะได้ด้านหลังสวยๆไปแบบนี้ค่ะน็อตเดิมด้านหลังเป็นไฟฟ้านะคะอ่ะมาดูด้านข้างฝั่งคนขับกันบ้างก่อนที่จะไปดูเรามาก้มต่ำนิดนึง มาก้มต่ำนิดนึงค่ะนี่เลยด้านหลังค่ะยางอะไหล่อ่ะเมื่อกี้น้ำหนึ่งไม่ได้ให้ดูในส่วนของอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราจะใส่ครบให้นะคะ จะอยู่ด้านข้างเนาะอ่ะก้มต่ำนะคะ มียางอะไหล่ให้เรียบร้อยด้านท้ายสวยๆด้านล่างสวยๆเลยนะคะอ่ะคันนี้ใครสนใจนะคะ ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ไฟท้ายเดิมนะคะ ไฟทับทิมมาดูด้านข้างฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มค่ะนะคะ สภาพสวยการันตีโครงสร้างเดิมเลยนะคะ ที่จับนะคะด้านนอกเป็นโครเมียมด้วยนะคะ ที่จับด้านนอกเป็นโครเมียมอ่ะมาดูห้อง ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะคันนี้นะคะก็ได้เป็นเบาะหนังนะคะ ได้เป็นเบาะหนัง มี ถุงลมนิรภัยให้ทั้งหมดเจ็ดใบคันนี้นะคะมีลำโพงเจ็ดตัวด้วยนะคะ ก็คือช่องใส่เอกสารนะคะ มีทั้งสองเบาะเลยทั้งผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่นะคะ แล้วก็ในส่วนของปลั๊กไฟนะคะสิบสองโวลต์ค่ะนะคะ อยู่ตรงด้านกลางเนาะนะคะเบาะเป็นเบาะหนังนะคะเบาะหนังสวยมากๆเลยนะคะเบาะหนังสีน้ำตาลสีเข้มนะคะ แล้วก็ เอ่อแอร์นะคะอยู่ทุกจุดนะคะตรงที่นั่งเลยนะคะมีไฟตรงกลางด้วยนะคะแล้วก็ไฟด้านหน้านะคะอ่ะมาดูด้านหน้าของผู้ขับขี่อันนี้นะคะกระจกเดิมนี่น้ำหนึ่งให้ดูเลยนะคะไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่าเนาะนะกระจกเดิมรอบคันค่ะนะคะกระจกเดิมรอบคันคันนี้นะคะบอกเลยว่าไม่ได้ทำอะไรมากไม่ได้เก็บอะไรเยอะเลยนะคะเดิมนะเดิมอ่ะมาดูด้านในค่ะนะคะเบาะคนขับนะคะอ่ะน้ำหนึ่งขึ้นไปดีกว่านะคะขึ้นไปดีกว่าอึ๊บนะเบาะคนขับนะคะ ดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะนั่งสบายนะคะแล้วก็เออเป็นไฟฟ้าด้วยนะคะไฟฟ้านะคะปรับเบาะได้นะคะแปดระดับนะคะรวมไปถึงนะคะพวงมาลัยนะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power multi function นะคะมีฟังก์ชันนะคะทางด้านซ้ายด้านขวาฝั่งนี้จะเป็นฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงนะคะอันนี้ก็จะเป็นควบคุมโหมดนะคะโหมดหน้าจอเนาะพวงมาลัยด้านบนนี้ตรงนี้เป็นลายไม้นะคะเป็นลายไม้นะคะสี่สี่ก้านนะสี่ก้านแล้วก็ที่พวงมาลัยค่ะมีระบบนะคะเนี่ยค่ะระบบเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยด้วยนะคะระบบเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะเดี๋ยวหนึ่งสตาร์ทรถมาสตาร์ทรถกันดีกว่า อ่ามาดูนะคะหน้าไมล์เรือนไมล์นะคะอ่าเรือนไมล์เป็นแบบ Optitron นะคะตรงนี้นะคะไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลกว่าๆนะคะก็ถือหน้าไมล์นี่สวยมองสบายตามากๆเลยนะคะหน้าจอเป็นแบบระบบสัมผัสนะคะเป็นแบบ touch screen นะแล้วตรงนี้นะคะเรามี เอส ดี card ให้นะคะมีในส่วนของ เอส ดี card ให้ Air เป็น Air Auto นะคะ Power Outlet อยู่ตรงนี้นะคะอ่าเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะคะตรงนี้เลยนะคะ เอ่อเกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้เนาะเป็นแบบขั้นบันไดนะคะมี Sequential Shift ด้วยนะคะตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดเลือกนะคะ Eco นะคะหรือเป็น Power Mode เนาะอ่ะนะคะภายในกว้างมากๆเลยคอนโซลด้านหน้าก็กว้างมากๆเลยมาดูข้อมูลรถกันค่ะนะคะเรามีในส่วนของสคบด้วยนะคะคันนี้เป็น Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี นะคะขับเคลื่อนสองล้อราคาตั้งขายอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเก้า ค่ะนะคะเลขไมล์เนาะก็อ่ะตรงกันอาจจะดิฟกันนิดหน่อยนะคะ คันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะคะผ่อนยาวๆได้ถึงแปดสิบสี่งวดเลยนะคะผ่อนยาวๆได้ถึงแปดสิบสี่งวดเลยนะคะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะคะลูกค้ารับรายได้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะคะก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วนะคะคือนั่งสบายมากๆอ่ะมาดูตรงนี้อีกนิดนึงค่ะนะคะด้านข้างแผงประตูคันนี้นะคะเราติดฟิล์มเป็นฟิล์มลามิน่าให้นะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นกระจกเดิมนะคะโตโยต้านี่เลยนะคะอ่ะก็เป็นแผงประตูอันนี้เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะมีอ่ะตรงนี้เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้ที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมนะคะอ่าเป็น push start เนาะลำโพงนะคะก็มีอยู่ เจ็ดใบนะคะมีเจ็ดใบอ่ะนะแล้วก็ตรงนี้นะคะนี่น้ำหนึ่งเปิด กระจกอ่าเปิดกระจกก็มีไฟด้วยนะคะเป็นกระจกแต่งหน้าเนาะก็ ชอบเลยนะคะสาวๆตรงนี้ก็มีที่เสียบนามบัตรด้วยนะคะอันนี้ก็เป็น Fortuner เนาะคันนี้สวยมากๆนะคะราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะคะน้ำหนึ่งจะบอกเลยว่าออกรถวันนี้นะคะผ่อนอีกทีปีหน้าได้โปรโมชั่นนี้ด้วยอ่ะมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะนะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขับเคลื่อนสองล้อนะคะอ่ะมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อตามด้านล่างได้เลย นี่นะคะห้องเครื่องด้านหน้าค่ะอ่านะคะอันนี้คือเครื่องกำลังทำงานอยู่นะคะเห็นไหมเวลาสตาร์ทรถเนี่ยก็จะมีไฟ daytime running light นะคะติดอยู่ด้านหน้านะคะอ่ะคันนี้นะคะเป็นการันตีเครื่องเดิมนะคะเครื่องเดิมโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะก็ดูด้านในนะคะก่อนปล่อยถึงมือลูกค้านะคะเราก็จะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่นะคะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะอันนี้เครื่องกำลังทำงานอยู่นะคะไม่มีของเหลวกระเด็นออกมาเลยนะคะเครื่องสวยมาก อ่าอันนี้เราทำความสะอาดห้องเครื่องให้เรียบร้อยแล้วด้วยอ่ะมาดูในส่วนของโครงสร้างกันบ้างนะคะตัวนี้นะคะก็อันนี้นะคะน็อตอ่ะอาจจะมีรอยนิดนึงนะคะตรงนี้เนาะอาจจะมีเก็บฝากระโปรงเล็กๆน้อยๆแต่ตรงนี้คือเดิมนะคะอ่ะมาดูด้านข้างนะคะรอยเมคอาร์ตนะคะนี่เห็นไหมไฟหน้าเป็นไทโคอิโตะ นะคะ ไฟเดิมจากโรงงานผลิตเลยนะคะรอยเมคอาร์ตคมๆนี่มีตัว อาร์ นะคะนี่มีรอยปั๊มอยู่ด้านหน้านะคะอันนี้ก็คือคานหม้อน้ำ รอยเมคอาร์ตอยู่ครบเลยนะคะอยู่ครบเลย อ่านะคะข้างแก้ม มาพร้อมกับแผ่นเพจด้วยนะคะแผ่นเพจ เห็นไหม แล้วก็อันนี้นะคะ อ่ะอาจจะมีการเก็บละเอียดฝากระโปรงนิดนึงนะคะคันนี้อ่ะแล้วก็ซีลนะคะซิลิโคน ฝากระโปรง รอยสปอร์ตเมคอาร์ตนะคะสติ๊กเกอร์จากโรงงานยังอยู่ครบชัดเจนนะคะตาโตโยต้าก็ยังอยู่นะคะนี่อันนี้คือฝากระโปรงเดิมนะคะฝากระโปรงเดิมๆนี่นะคะแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็ยังคงสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะคันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์สวยมากๆเลยนะคะอ่ะมานะคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับคันนี้นะคะ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี นะคะปี สองพันสิบเก้า นะคะขับเคลื่อนสองล้อคันนี้นะคะขับสองเนาะการันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆเลยนะคะ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี นะคะราคาตั้งขาย เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ผ่อนยาวๆได้ถึง แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะแล้วก็ใครออกรถวันนี้นะคะผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะคะรับรายได้อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นะคะ สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้นะคะก็คือเป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยนะคะซื้อคนเดียวได้นะคะเอกสารง่ายๆเลยค่ะบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน statement นะคะถ้าเป็นข้าราชการกับพนักงานบริษัทนะไปคนเดียวได้ง่ายๆเลยนะคะอ่ะบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลังหกเดือนสลิปเงินเดือนสามเดือนหรือว่าล่าสุดหรือใบรับรองเงินเดือนเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะเพียงเท่านี้ถ้าเป็นอาชีพอื่นๆนะคะก็สามารถโทรมาปรึกษาเครดิตสอบถามได้นะคะก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านด้วยแล้วก็มีบริการจัดส่งรถสไลด์ด้วยนะคะถ้าไม่สะดวกมาหรือว่าจัดไฟแนนซ์ก็เรามีนะคะไฟแนนซ์นะคะจัดบริการให้ถึงที่แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ด้วยนะคะใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยค่ะเอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างนะคะใครสนใจนะคะก็ติดต่อกันเข้ามาได้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะหรือว่าแชร์คลิปนี้นะคะเพื่อที่คุณจะไม่พลาดโอกาสดีๆกับที่ทางเพชรยนต์นะคะมีรถเข้ามานะคะทั้งเข้ามาใหม่นะคะมีอัปเดตต่างๆเนาะเอาละค่ะนะคะคลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ